โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทดสอบ T สำหรับกลุ่มตัวอย่างเดียวนะครับ โครงร่างในการนำเสนอนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงคือจะพูดถึงเรื่องของการทำนายส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนะครับว่า ทำไม สูตรของกลุ่มตัวอย่างนะครับถึงหารด้วย n ลบ1นะครับถึงไม่ได้หารด้วย n อย่างที่เราเคยพูดกันไปนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการกระจายแบบ t นะครับ พูดเรื่องการทดสอบสมมติฐานจากค่าเฉลี่ยนะครับ พูดถึงข้อตกลงเบื้องต้นก่อนการใช้สถิติ พูดถึงการหาช่วงเชื่อมั่น การหาขนาดอิทธิพล การหากำลังทดสอบทางสถิตินะครับ แล้วก็การกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่าง ทั้งหมดนี้อยู่ในการทดสอบ T สำหรับกลุ่มตัวอย่างเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็แนะนำบทนี้ก่อนว่าในครั้งที่ผ่านมานะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการทดสอบสมมุติฐานนะครับ การหาช่วงเชื่อมั่น การหาขนาดอิทธิพล การหากำลังนะครับ เราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะต้องรู้การกระจายของประชากรหรือว่า population standard deviation นะครับ แล้วเมื่อเรารู้นะครับ เราจะทราบว่าการกระจายนะครับของ sampling distribution นะครับ จะเป็นการกระจายแบบโค้งปกตินะครับ และค่ามาตรฐานที่เราหานะครับ เราจะเรียกมันว่าค่า z นะครับ แต่บทนี้นะครับ เราจะกล่าวในกรณีทั่วไปว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ทราบการกระจายของประชากรล่ะนะครับ เราจะ ทำนาย เราจะรู้ได้ยังไงว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราได้มานั้น แตกต่างจากค่าเฉลี่ยที่เรากำหนดไว้ในประชากรนะครับ วิธีในบทนี้เนี่ยเราจะพูดว่า ทำไมเราไม่นำการกระจายของกลุ่มตัวอย่าง ไปใช้ในการทำนายการกระจายของประชากรด้วยนะครับ แทนที่จะใช้การกระจายของประชากร เราก็ใช้การกระจายกลุ่มของกลุ่มตัวอย่างแทนนะครับ ก็นักสถิติก็คิดค้นออกมานะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีการ พลิกแพลงนิดนึงนะครับ การกระจายที่เราใช้เปรียบเทียบเนี่ยมันจะไม่ใช่โค้งปกติต่อไปอีกแล้วนะครับ มันจะเป็นการกระจายที่เรียกว่าการกระจายแบบ T นะครับ หรือว่า T distribution นะครับ หรือว่าแล้วเราค่ามาตรฐานที่เราได้นั้น เราจะเรียกว่าค่ามาตรฐานเป็นค่า T นะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือหากเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้ใช้โรงพยาบาลนะครับ โดยแบบวันนี้นะครับมีตั้งแต่-5นะครับคือไม่พึงพอใจอย่างมากนะครับจนกระทั่งถึง 5 คือพึงพอใจอย่างมากนะครับ เราเก็บข้อมูลผู้ป่วยมา 100 คนนะครับ โดยสุ่มได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.5 นะครับ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1.5 นะครับ เราอยากทราบนะครับว่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับ มีความพึงพอใจหรือไม่นะครับ โดยที่จุดแบ่งระหว่างความพึงพอใจและข้อความไม่พึงพอใจคือ0นะครับ คือพูดง่ายๆเนี่ยเราต้องการทดสอบว่าค่าเฉลี่ยที่เราได้นั้นมันมากกว่า0อย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับ เราอาจจะต้องการที่จะหาช่วงเชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าเรามีค่าเฉลี่ยในกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ 0.5 แล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยในประชากรเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็นะครับเราดูว่าความพึงพอใจนั้นมันมากกว่าเกณฑ์กลางเป็นขนาดอิทธิพลเท่าไหร่นะครับ อาจจะทดสอบได้ เราอาจจะทดสอบเพิ่มเติมได้อีกว่าถ้าต้องการให้กำลังในการทดสอบสมมติฐานนะครับ เป็นเท่ากับ 80% นะครับ เราควรเก็บจำนวนข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 100 คนหรือไม่ ถ้าใช่แล้วเราต้องเก็บข้อมูลเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับ การที่เราแปลงจากโค้งปกติให้เป็นการกระจายแบบ T นั้นนะครับ ตัวจุดสำคัญของมันคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ที่เราใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่าง ในการทำนายส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนะครับ จากเรื่องของการประมาณค่าที่ดีนะครับ ที่เราเรียนไปเมื่อประมาณ 2 บทที่แล้วนะครับ เราจะพบว่าค่าสถิติที่ใช้ในการทำนายความแปรปรวน หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรที่ดีนะครับ จะมีสูตรก็คือหารด้วย n ลบ1นะครับ ก็คือเอา sum of square นะครับ หารด้วย n ลบ1ซึ่งค่าสถิตินี้นะครับ จะทำนายค่าพารามิเตอร์ในประชากรนะครับ ที่มันหารด้วยจำนวน กลุ่มตัวอย่างไอ้จำนวนขนาดของประชากรนั่นเองนะครับ แต่ว่าทำไมเราต้องหารด้วย n ลบ1ล่ะนะครับ อันนี้คือข้อสงสัยที่เราค้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 2 บทที่แล้ว นะครับ กล่าวคือเมื่อ 2 บทที่แล้วเราพูดว่าค่าคาดหวังนะครับของตัว sum ของ x ลบ m นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลบ1นะครับ จะเท่ากับค่าของความแปรปรวนในประชากร แล้วก็ค่าด้านล่างนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่างที่หารด้วย n ลบ1นะครับ จะเป็น ค่าคาดหวังนะครับของตัว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในประชากรนั่นเอง สาเหตุที่หารด้วย n ลบ1นะครับก็ นะครับเราไม่ใช้หารเราสาเหตุที่หารด้วย n ลบ1นะครับและสามารถทำนายค่าความแปรปรวนนะครับของประชากรได้ดีกว่าการหารด้วย n นะครับเนื่องจากว่าจำนวนข้อมูลอิสระนั้นมันลดลงนะครับ มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูล 5 ตัวละกันนะครับที่ใช้ในการหาความแปรปรวนก็คือ มี x1 x2 x3 x4 และ x5 นะครับ ในการหาความแปรปรวนในกลุ่มตัวอย่างนั้น เราก็ต้องรู้ค่าเฉลี่ยก่อนใช่ไหมครับ สมมติว่านะครับค่าเฉลี่ยของข้อมูล 5 ตัวนี้นะครับเท่ากับ 10 เนาะ เรารู้ x 1 x 2 x 3 x 4และ 5 และเรารู้ว่า 5 ตัวเนี่ยนะครับมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 10 สมมุติว่านะครับผมให้ x 1เท่ากับ 10 x 2เท่ากับ 9 x 3เท่ากับ 11 x 4เท่ากับ 8 นะครับ x 5มันจะถูกจำกัดให้เท่ากับ 12 เพื่อให้ได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ คือเรารู้ 4 ตัวแล้ว ตัวที่ 5 เนี่ยมันต้องเป็นค่าอะไรสักอย่างที่มันคำนวณให้ได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 10 นะครับ ถ้าให้ x 1เท่ากับ1x 2ก็โดดไป 19 x 3กลับมา 11 x 4กลับไป 13 นะครับ x 5มันจะถูกจำกัดให้เท่ากับ 6 นะครับ เพื่อให้ได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 10 ดังนั้นนะครับแสดงว่าจำนวนข้อมูลที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับมีแค่ 4 ตัวเท่านั้น ไม่ใช่ 5 ตัวนะครับ ดังนั้นนะครับในการหาการกระจายจากกลุ่มตัวอย่างนะครับคอนเซปต์ของมันก็คือว่าให้เราหาจากตัวที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงนะครับ ก็คือในที่นี้คือหารด้วย n ลบ1ตัวนะครับจำนวนข้อมูลที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ถูกจำกัดนะครับ เราจะเรียกว่าองศาอิสระนะครับ หรือว่า degree of freedom นะครับคำย่อของมันคือ df ตัวเล็กแล้วก็เอียงนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสูตรการหาความแปรปรวนนะครับ ได้เป็น s square นะครับ เท่ากับ sum of square x หารด้วย degree of freedom นะครับ อันนี้คือสูตรง่ายๆของมัน แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้นะครับ s ตัวเล็กนะครับ หรือว่า sd ตัวใหญ่นะครับ ทั้งสองอย่างเป็นสัญลักษณ์แทนถึงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เท่ากับรากที่ 2 ของตัว sum of square x หารด้วย degree of freedom นะครับ ดังนั้นนะครับตั้งแต่นี้ไปนะครับ เราจะพูดถึงว่า เอ้ย การหาความแปรปรวนนั้นนะครับ หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ จากกลุ่มตัวอย่างให้ใช้ df นะครับ หรือว่า n ลบ1ในการหาทุกครั้งนะครับ ต่อไปนี้ การกระจายแบบ T นะครับ คือโดยปกติแล้วนะครับ การทดสอบสมมติฐานนะครับ เราต้องการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บข้อมูลได้นะครับ กับการกระจายของค่าเฉลี่ยจากประชากรนะครับ คือ sampling distribution นั่นเองนะครับ แล้วค่ามาตรฐานนะครับ ที่เราหาได้ก็คือว่าเอาค่า c เนี่ยนะครับ จะเท่ากับค่าเฉลี่ยที่เราเก็บข้อมูลได้นะครับ ลบด้วยตัวค่าเฉลี่ยของ sampling distribution จาก null hypothesis นะครับ ทั้งหมดส่วนด้วยตัว standard deviation ของ sampling distribution จาก null hypothesis นะครับ แล้วจากความรู้เรื่องของ central limit theorem นะครับ เราก็ทราบได้นะครับว่า mu sub m เท่ากับ mu แล้วก็ sigma sub m เท่ากับ sigma หารด้วย square root n นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนกันไปเมื่อ 2 บทที่แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่ทราบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรล่ะนะครับ เราก็ใช้ตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่างแทนนะครับ ก็คือว่าเราเอาซิกมาออกแล้วก็ใส่ตัว SD เข้าไปเลยนะครับ แต่ค่านี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าค่า t นะครับไม่ได้เป็นค่า c นะครับ เราเรียกว่าค่า t เนี่ยนะครับเพื่อให้ค่านี้มันแตกต่างจากค่าสัดส่วน c ที่เราพูดไปเมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็การกระจายที่ใช้เปรียบเทียบนั้นนะครับ มันจะไม่ใช่การกระจายที่เป็นโค้งปกติแล้วนะครับ แต่จะเป็นการกระจายแบบ t ซึ่งเราจะพูดกันต่อไปนะครับ ทำไมนะครับค่า t ตัวนี้จึงเปรียบเทียบกับโค้งปกติไม่ได้นะครับ แต่ขณะที่ค่า c เนี่ยทำได้นะครับ เรามาดูธรรมชาติของ การประมาณค่าความแปรปรวนของประชากรกันนะครับ อย่างที่เราเคยพูดกันไปนะครับว่าการกระจายความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างนะครับจะไม่ได้มีการกระจายเป็นโค้งปกติ คือว่าถ้ามีการกระจายในประชากรตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราสุ่มกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็หาความแปรปรวนในกลุ่มตัวอย่าง สุ่มแล้วหา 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 วาดภาพการกระจายนะครับ การกระจายนั้นจะเป็นการกระจายในรูปแบบของ chi-square distribution นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการกระจายที่เบ้ขวานะครับ เบ้ขวาขวาบุ๋ม นะครับ มันไม่ได้มีการกระจายเป็นสมมาตรนะครับ เนื่องจากนะครับการกระจายเป็นแบบเบ้ขวาแล้วนะครับทำให้ความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่แล้วจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ เรามาดูนะครับ การกระจายเบ้ขวาแบบนี้นะครับ ตัว ค่าเฉลี่ยของ sampling distribution เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ค่อนๆไปทางขวาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าการกระจายเบ้ขวาเนี่ยนะครับ ตัวน้อยที่สุดก็คือโหมดใช่ไหมครับ ต่อมาก็คือ median แล้วก็มากสุดคือ mean นะครับ ก็คือตัว median เนี่ยนะครับ มันจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับของตัวความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งจริงๆเราอาจจะเรียกว่าเป็นค่าคาดหวังก็ได้นะครับ median คืออะไร median คือจุดตัดนะครับระหว่าง 50% ของข้อมูลทางซ้าย แล้วก็ 50% ของข้อมูลทางขวานะครับ คุณจะเห็นนะครับว่า ตัวนี้นะครับน้อยกว่าเส้นประเรามี 50% แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัว พื้นที่ตรงดาวนี่อีกนะครับทำให้พื้นที่ตรงดาวบวกกับ 50% มันย่อมมากกว่า 50% ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็หมายความว่าความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ จะมี ความแปรปรวนน้อยกว่าความแปรปรวนของประชากร นะครับ เนาะพอตรงนี้นะครับวงกลมเนี่ยวงกลมใหญ่นี้นะครับ มันมากกว่า 50% นะครับยิ่งกลุ่มตัวอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับจำนวนกลุ่มตัวอย่างจำนวนร้อยละนะครับของความแปรปรวนในกลุ่มตัวอย่างนะครับ ที่น้อยกว่าความแปรปรวนของประชากรยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนกลุ่มตัวอย่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ การกระจายแบบ T การกระจาย chi-square distribution ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสมมาตรมากขึ้นนะครับทำให้ ส่วนด้านซ้ายของ mean กับส่วนด้านขวาของ mean จะใกล้เคียง 50% มากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูภาพกัน อันนี้คือภาพนะครับ ถ้า degree of freedom เท่ากับ 3 นะครับ chi-square distribution ออกมาเป็นแบบนี้ degree of freedom เท่ากับ 5 เท่ากับ 10 เท่ากับ 20 นะครับ ซึ่งคุณจะสังเกตเห็นว่านะครับ ยิ่งจำนวนกลุ่มตัวอย่างมากขึ้นนะครับ df หรือว่า n ลบ1นะมากขึ้นนะครับ การกระจายจะยิ่งสมมาตรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความแปรปรวนนะครับของกลุ่มตัวอย่างที่น้อยกว่าความแปรปรวนของประชากรนะครับ ก็จะใกล้เคียง 50%มากขึ้นนะครับ เมื่อตัวความแปรปรวนในกลุ่มตัวอย่างนะครับ น้อยส่วนใหญ่นั้นน้อยกว่าความแปรปรวนในประชากรนะครับ ส่งผลให้ SD นะครับ ในกลุ่มตัวอย่างนะครับ ส่วนใหญ่จะน้อยกว่า population standard deviation นะครับ แล้วลองทำเป็นส่วนกลับใช่ไหมครับ 1 ส่วน SD นะครับ ส่วนใหญ่จึงมากกว่า 1 ส่วน sigma ใช่ไหมครับ x น้อยกว่า y ทำให้ 1 ส่วน x มากกว่า 1 ส่วน y นะครับ ถ้า x กับ y มีเครื่องหมายเดียวกันเนาะ อันนี้คือความรู้คณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับในอดีตนะครับ เราส่งผลให้นะครับ ตัวค่า t นี้นะครับ มันประกอบด้วย 1 ส่วน sd ใช่ไหมครับ มันจะมีส่วนค่าส่วนใหญ่มากกว่าตัวค่า z นะครับ ที่ประกอบไปด้วย 1 ส่วนซิกมานะครับ เมื่อค่า t ส่วนใหญ่นะครับ มันมากกว่าค่า z นะครับ มันจะทำให้ค่า t ที่ใช้เปรียบเทียบกับโค้งปกติทำให้เกิดเมื่อเอาค่า t เนี่ยมาเปรียบเทียบกับโค้งปกตินะครับ โอกาสที่ทำให้ reject null hypothesis มันก็มีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าโอกาสในการปฏิเสธ null hypothesis ที่มากขึ้นนะครับ เป็นการเพิ่มที่ผิดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะจริงๆ คือมันไม่มีความแตกต่างนะครับ แต่ว่าเราไปให้ค่า p ที่เราได้มาเนี่ยมันเฟ้อขึ้นมานะครับทำให้มันเฟ้อขึ้นมาหรือเปล่า มันน้อยลงไปนะครับทำให้เราไป reject มันมากขึ้นนะครับทำให้ type 1 error ของเราที่มีมันสูงมากขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนักสถิติจึงจะสร้างการกระจายใหม่ขึ้นมานะครับ โดยหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่างที่สุ่มออกมาพร้อมกันนะครับ คือ แล้วเราก็ดูการกระจายของค่า t นะครับ คืออะไรนะครับ เรามีประชากรนะครับ มีการกระจายเป็นโค้งปกติ มีค่ามิวกับซิกมานะครับ เราสุ่มออกมาทีละ n คน เราหากลุ่มตัวอย่างที่ 1 กลุ่มตัวอย่างที่ 2 กลุ่มตัวอย่างที่ 3 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เราได้ค่า mean 1 SD 1 mean 2 SD 2 mean 3 SD 3 นะครับ แปลงค่าออกมาได้ค่า t 1 t 2 t 3นะครับ แล้วก็เอาค่า t ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปสร้างการกระจายนะครับ การกระจายเนี่ยครับจะเปลี่ยนไปตามขนาดกลุ่มตัวอย่างหรือตามองศาอิสระนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้ภาพแบบนี้นะครับ ถ้า df เท่ากับ 1 กราฟเนี่ยนะครับ ตรงกลางมันก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับ df เท่ากับ 2 df เท่ากับ 5 df เท่ากับ 10 df เท่ากับ infinity นะครับ คุณจะสังเกตนะครับว่าการกระจายของค่า t นะครับจะมีความโด่งต่ำกว่าปกตินะครับ และกราฟเนี่ยมันเทออกทั้งสองข้างนะครับ เมื่อค่า t นะครับมี df สูงขึ้นนะครับ การกระจายมันก็จะเข้าใกล้โค้งปกติมากขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวสูตรความแปรปรวนใน กลุ่มตัวอย่างมันใกล้เคียงกับความแปรปรวนในประชากรมากขึ้นนั่นเองนะครับ จะเห็นว่านะครับการกระจายของค่า t นะครับกับการกระจายของค่า c นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ หากนำค่า t ไปเปรียบเทียบกับโค้งปกติแล้วนะครับมันก็จะผิดพลาดนะครับ ค่า p ที่ได้มันจะไม่สะท้อนกับความเป็นจริงนะครับ มันจะน้อยกว่าความเป็นจริงทำให้เราเกิด type 1 error ได้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการ control เราไม่สามารถ control ได้แบบนี้มันก็จะแย่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กลุ่มตัวอย่างมี 4 คนนะครับ ถ้า c นะครับ เท่ากับ 1.645 นะครับ พื้นที่ที่มากกว่าค่านี้ทั้งหมดมี 5%นะครับ ดังภาพนี้เนาะนะครับ ตรงนี้คือสมมุติว่าเราได้ c เท่ากับ 1.645 นะครับ ตัวพื้นที่แรงเงาเนี่ยคือ 5%นะครับ แต่ถ้าเกิด t distribution ที่ degree freedom เท่ากับ 3 นะครับ ค่าที่มากกว่า 1.645 นะครับ จะมีค่าทั้งหมดเท่ากับ 9.93% นะครับ จะสังเกตนะครับว่า C ในระดับนี้เนี่ยถึงระดับนัยสำคัญ แต่ว่าค่า t ที่ได้มามันไม่ถึงระดับนัยสำคัญนะครับ แล้วก็เนื่องจากพื้นที่ใต้ t distribution นั้นเปลี่ยนแปลงไปตาม degree of freedom นะครับ ในหนังสือส่วนใหญ่นะครับจะแสดงค่า t เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ อย่างเช่น 5% 2.5% 1% 0.5% นะครับ แล้วคือตรงนี้เนี่ยทำให้เราไปสามารถไปหาค่าวิกฤตหรือว่า critical value ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Excel นะครับ คุณจะหา พื้นที่ได้จากสูตร tdist นะครับ แล้วคุณก็ใส่ค่า t ไป ใส่ degree of freedom ไป ใส่จำนวนทิศทางลงไปนะครับ มันก็จะคำนวณตัว ค่า p value ให้คุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่น tdist นะครับ ค่า t ที่คุณหาได้คือ 1.645 degree freedom เท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็ทดสอบด้วย one tail test นะครับ ก็ได้ค่านี้ 9.93% นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยน t-score ไปเป็น percentile นะครับ เราก็ใช้สูตร tdist นะครับ ใส่ t ใส่ degree freedom ใส่จำนวนทิศทางลงไปนะครับ ตามสูตรนี้นะครับ แล้วคุณจะได้ค่า p จากค่า t ที่กำหนดนะครับ แต่ถ้าเกิด percentile เปลี่ยนเป็น t-score นะครับ ใช้สูตร tinv นะครับ แล้วคุณใส่ค่า t กับ degree of freedom ลงไปนะครับ แต่ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใน tinv นะครับ ค่า t ที่ได้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น p เนาะ ผมใส่ผิด ตรงนี้เป็น p นะครับ เมื่อเป็นยังไงหนอ ค่า p นะครับ จากการหา two tail นะครับ โอเคนะครับ tinv นะครับ คุณก็ใส่ตัวค่า p ลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนให้เป็น one tail นะครับ คุณต้องคูณ 2 เข้าไปในนี้นะครับ นะ คูณ 2 หมายความว่าอะไร คือเป็นทริคนะครับที่บอกว่า เฮ้ย เรามีด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านนี้คือ 9.926% นะครับ แล้วคุณกรุณานะครับ สูตรนี้มันจะหาค่าตัวจุดนี้กับจุดนี้ให้คุณนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับให้หา critical value ของ 2 ทางนะครับถ้าเกิดคุณจะหาทางเดียวก็คูณ 2 เนื่องจากว่าเหมือนกับทริคที่ว่าเราตีต่างว่ามีด้านตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ